ฬาหรืออะไรที่มันมีการแสดงออกได้ง่าย แต่ทีนี้คนที่เล่นทำงานไอทีเนี่ยก็คือนั่งหน้าคอม สมมุติถ้าพูดถึงเรื่องการเป็นโปรแกรมเมอร์การเป็นอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดูเด่นเท่ากับการมาทำงานในส่วนนี้ เพราะว่า การแฮกเฮ้ยเทพว่ะแฮกนู่นแฮกนี่ได้เนี่ยอย่างตัวอย่างนี้คือเป็นหนึ่งคอมเมนต์ที่ผม crop มาจากในตัว community ของเรานะฮะเขาบอกว่าการแฮกข้อมูลเริ่มจากตรงไหนดีครับ ไม่มีความรู้อยากใฝ่หา ทีนี้ เห็นไหมครับเหตุผลของเขาในความอยากเป็นแฮกเกอร์คืออะไรเขาบอกว่าอยากรู้ประดับบารมีเห็นคนรู้จักเก่งเลยอยากศึกษา อันนี้คือเหมือนเป็นสิ่งที่เขาอยากทำคือแบบมันเท่อะเฮ้ยแบบมันแฮกได้นี่คือทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบ หล่อแหละอะไรเงี้ยเป็นต้น <laughs> ทีนี้ Script Kiddie เนี่ย คืออะไรคือหลาย ๆ คนก็คงจะรู้จัก Script Kiddie ในนี้ใครมาจาก community หรือเปล่าครับมีไหมเอ่ย ในข้างหน้านี้ใครมาจาก community หรือเปล่า อันนี้เป็นคอมเมนต์ของใครหรือเปล่า แถวนี้ก็ไม่รู้หรือเปล่านะครับเพิ่งคอมมาเมื่อเช้าเนี่ยแฮก hotspot มีวิธีไหนบ้างครับ ช่วยด้วยครับ อยากแฮกเน็ตชาวบ้านแต่ติดระบบ WPA ใครแคกโปรแกรมช่วยเล่นเป็นบ้าง สังเกตไหมว่าพอเยาวชนเนี่ยเขาพยายามที่จะใฝ่หา knowledge พอเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะแสดงออกมาในลักษณะประมาณนี้ แล้วถ้าเขาได้รับคำตอบที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ไปเลยเขาก็จะไปทำอะไรบ้างแฮก hotspot แฮกเน็ตชาวบ้าน แล้วทีนี้มันก็จะเกิด เหตุการณ์นี่ขำๆนี่คือของตัวเองโพสใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นแบบ ทำให้เกิดผลเสียต่อไปอีกเยอะเลย อันนี้คือ3จากพันกว่าที่คอมมาเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะฮะ นี้ต่อไป แรงบันดาลใจของการเป็นแฮกเกอร์โอ้เยอะ อย่างตัวรูปนี้คือ หนังในที่เราได้ดูเนี่ยก็เยอะอย่างเรื่องนี้เรื่องแฮกเกอร์หรือเรื่อง The Social Network ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยมาร์คแม่งเท่ว่ะอะไรอ่ะแบบแฮกนู่นแฮกนี่ได้อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็นพวกแฮกเกอร์ที่มีข่าวอย่างเช่นLulzSec หรือ Anonymous เนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เห็น ซึ่ง ภาพยนตร์พวกนี้หรือว่าการกระทำพวกนี้มันมีให้ว่อนเลยในอินเทอร์เน็ต พอเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันทำแล้วมันดูแบบแจ๋วอ่ะมันก็เลยอยากจะทำตามนะครับ ทีนี้สองส่วนแรก มันเป็นเหมือน มีทัศนคติ อย่างหนึ่งซึ่งทัศนคติเนี่ยอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ พอมันมารวมกับแรงบันดาลใจ มันก็เลยทำให้เกิดการค้นหาแหล่งความรู้ ทีนี้แหล่งความรู้เนี่ยมันมีอะไรอ่ะ มีเว็บสอนแฮกไหม พี่สอนแฮกหน่อยดีครับ อะไรเงี้ย อยากแฮกนี่ปุ๊บ นี่คือการ ไปค้นหาความรู้แล้วจาก Google ซึ่ง Google เนี่ยคือ Search Engine แต่ Google ไม่สามารถแนะนำทางที่ถูกหรือผิดได้ เพราะมันคือระบบมันไม่ใช่คนนะครับ พอเขาไปค้นหาความรู้เองเนี่ย สิ่งที่เขาได้อะมีอะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ black hat gray hat อะไรเต็มไปหมด ซึ่งพอมัน นี่ก็คือไปอ่านมาแล้วอะไรหรือเปล่า <laughs> คือพอเรารู้ได้ไงว่า knowledge ที่เขาได้เนี่ยมันเป็น knowledge ที่ดี คือถ้าเขาไปหาเองเนี่ยพอมันไม่มีคนแนะนำเนี่ยมันก็จะไปเจออะไรแบบนี้เป็นต้น ไปเจอ เว็บแอปพลิเคชัน tools ที่เป็น hack tools อะไรเงี้ยเอามาก็ใช้ไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น พอใช้ไม่เป็นเนี่ยมันเกิดผลเสียอยู่แล้ว อาจจะไปทำความเดือดร้อนอะไรให้กับ คนอื่นได้อีกเยอะแยะนะฮะ ทีนี้สาเหตุของมันอ่ะ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าท่านคิดอย่างไรกับการศึกษาความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ Security ในเมืองไทย เห็นไหมครับว่า ประเด็นที่คนโหวตเยอะที่สุดเลย คือเขาบอกว่ายังไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจากภาครัฐและเอกชน ตรงนี้จริงเลยนะครับ เพราะว่า เด็กเนี่ยคือเขามี inspiration แล้วเขามีแรงบันดาลใจที่จะทำแต่ผู้ใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเป็น หลาย ๆ หลาย ๆ ที่นะครับ อันนี้ก็พูดรวมๆ คืออาจจะมองไม่เห็นเขาหรืออาจจะ แบบมีเหตุผลส่วนตัวยังไงก็ตาม คือพอไม่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยเขาก็ต้องไปหาความรู้เอง พอไปหาก็จะได้อะไรแบบที่เราเห็นออกมาอย่างนี้ ประเด็นที่รองลงมาคือขาดหลักสูตรการอบรมที่น่าสนใจ คือพอไปหาความรู้เขาก็ต้องไปหาความรู้ถูกไหมครับ แต่ว่าในประเทศไทยเราก็รู้อยู่หลักสูตรการอบรมทางด้าน security เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ มันยังไม่ได้ถึง core concept ที่เขาต้องการ เขาต้องการที่จะแบบว่า อยากรู้ว่าการแฮ็กโอเค การแฮ็กเนี่ย ถ้าอย่างที่บอกคือมันถ้าถามว่ามองกันเผินๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องซะทีเดียว แต่จะเป็นอะไรไหมถ้าเรามีการพัฒนาหลักสูตร การอบรม ที่ตรงใจเขา และสอนให้เขา ดำเนินการศึกษาไปในทางที่ถูกต้อง และส่วนที่ 3 อันนี้อาจจะน้อยกว่านิดนึงก็คือขาดทุนขาดแหล่งศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะฮะ หนึ่งเลยไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่ได้รับการ train แล้วก็ไม่มีทุน นี่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของการศึกษาความรู้ทางด้าน security ได้คือ 1 ผู้ใหญ่ควรจะให้ความสนใจให้ความใส่ใจให้ความสนับสนุนเด็กเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอบรมการให้แหล่งความรู้ นะครับ มันเหมือนกับว่า ถ้าเราพูดในนามของตัวแทนองค์กรเอกชน คุณอยากได้พนักงานที่ดี คุณอยากได้คนที่แบบมีความสามารถเข้ามาทำงานในองค์กร แต่ เด็กสมัยนี้ไม่ได้รับการให้ความรู้ที่ดี สุดท้ายพนักงานที่คุณได้รับไปก็เป็นพนักงานที่แบบว่าไร้ศักยภาพนะครับ แต่สมมุติถ้าทางองค์กรเนี่ยได้มีโอกาสที่จะให้ความรู้กับสู่สังคมบ้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็ตามเนี่ย สิ่งนั้นก็จะตอบแทนกับตัวคุณเองคือว่าคุณก็จะได้รับพนักงานดีๆกลับไปได้รับพนักงานที่มีศักยภาพกลับไปนะครับ ทีนี้มันจะมีขีดเส้นใต้อยู่นิดนึงเขาบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยมันหาที่เรียนยากอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือว่าไม่มีองค์กรไหนที่จะเข้ามาทำในส่วนนี้อย่างจริงจัง นะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันก็เหอะอย่างที่ พี่วุฒิพงศ์พูดไปเมื่อกี้คือมีการผลักดัน ทั้งทางด้านการให้ความรู้ทางด้าน Security แบบฟรีๆเลยหรือว่าการทำรายการอินเทอร์เน็ตทีวีการทำข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ย แต่ พวกเราก็คือเยาวชน อย่างพี่วุฒิพงศ์นี่คือก็มาจากเยาวชนมาก่อน แต่คือเราทำกันเองอย่างเงี้ยแล้ว ทุนเรามีไหมมันก็คือค่าขนมที่พวกเราเก็บกันเองบางงานเราไปทำเราก็ทำฟรีอย่างเงี้ย พอมันเหมือนพอเราทำไปมากๆความเหนื่อยกำลังใจอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแรงที่อยากจะทำแล้วเพราะว่าอะไรทำไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นไม่มีได้รับการยอมรับจากสังคมไม่ได้รับการสนับสนุน เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าพอคนที่เข้ามาทำตรงนี้เราไม่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยสุดท้ายพวกนี้ก็จะตายจากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สังคมไอทีของเยาวชนปัจจุบันก็จะยิ่งแย่ลงเพราะว่าคนที่ทำ หายตายจากไปจากโลกไอทีไปหมดแล้วนะ ทีนี้อย่างที่บอก เมื่อกี้คือว่าพอเขาได้รับความรู้แต่ถ้าได้รับความรู้แล้วไม่มี navigator คือ ผู้ชี้นำทาง ซึ่งต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือองค์กรอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะไปเป็น black hat อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับแต่ถ้าเขามีผู้นำทางที่ดี ก็คือได้รับการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็จะทำให้เขาได้เป็น แฮกเกอร์ที่ดีได้นะครับเราก็จะดึงเขาไปช่วยเหลือประเทศชาติดึงเขามา แก้ไขปัญหาทางด้านไอทีในประเทศชาติได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่จะฝากในมุมมองของเยาวชนในวันนี้ก็คือว่า ถ้า เราต้องการที่จะพัฒนาในส่วนของการศึกษาทางด้าน IT หรือ Security ในเมืองไทยเนี่ย เยาวชนหลายๆคนเนี่ยรอการสนับสนุนจากองค์กรใหญ่ๆจาก ไม่ว่าจะเป็นทาง ภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวทีนี้ เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้พวกท่านเห็นว่า ท่านควรจะไปสนับสนุนใครควรที่จะแบบว่าคอยผลักดันเยาวชนพวกนี้นะครับเพราะสุดท้ายเยาวชนพวกนี้ก็จะกลับเข้าสู่องค์กรของท่านเองหรือว่ากลับเข้าไปช่วยเหลือท่านเองนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณวรวุฒิมากนะครับที่ ให้วิสัยทัศน์ในมุมมองของเยาวชนนะครับ ก็ ต่อไปจะเป็นทาง วิสัยทัศน์จากคุณวิศวัตนะครับ คุณวิศวัตเองเนี่ยเป็น Security Director ของCITEC เองนะครับ จะมาให้มุมมองว่าในการจัดตั้ง สมาคมนี้ขึ้นมาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะมีอีก 2 ท่านนะครับ ที่จะมาเข้าร่วมแสดงวิสัยทัศน์ ก็จะมีคุณพิชยพงศ์แล้วก็คุณเคนนี่จาก e-Security นะครับเดี๋ยวเชิญคุณวิศวัตก่อนครับ ขอบคุณครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมวิศวัตอัศวะเมนกุลนะครับ ก็ เป็นคนที่อยู่ใน วงการ business ของพวก Computer Security มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่สนับสนุน Offensive Security ก็คือการ รักษาความปลอดภัยระบบในเชิงรุก ก็คือเราไม่ได้จำเป็นต้องเป็นฝ่ายรับอยู่อย่างเดียว เราอาจจะเป็นฝ่ายรุกด้วยเพื่อตรวจสอบช่องโหว่ของ องค์กรเราเอง นะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมได้ศึกษาในด้าน Security ด้าน Hacking มา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของในประเทศไทยเอง หรือว่าของต่างประเทศ ผมมี ทัศนคติบางอย่างที่คิดว่า ในประเทศไทยเนี่ยเราควรจะได้รับการพัฒนา นะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่คุณวรวุฒิได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่อง Skip Kiddie คือการที่เราเยาวชนไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องทำให้เขาไป ทำร้ายประเทศชาติ หรือว่านำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ หลายๆคนเนี่ย บอกว่าประเทศเราเนี่ยขาดบุคลากรทางด้าน Computer Security ไม่มีคนที่แบบว่า เก่งๆด้าน Computer Security ซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่า ประโยคนี้เป็นประโยคที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก ประเทศเราเนี่ยมีบุคลากรที่ มีความสามารถทางด้าน Computer Security เนี่ยเยอะ แต่ว่าที่ประเทศเราขาดคือบุคลากรที่มีความสามารถในการโจมตีระบบ ถ้าเกิดเรามองในชีวิตจริงเนี่ยการทำสงครามระหว่างประเทศเนี่ย ถ้าเกิดทหารของประเทศเราเนี่ยเป็นแต่การตั้งรับใช้โล่ใช้ ชุดเกราะอะไรเนี่ยตั้งรับอย่างเดียว ไม่มีทางที่เราจะทำสงครามชนะฝ่ายตรงข้ามได้เลย ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขามีการ สนับสนุน knowledge ทางด้าน ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของการป้องกันนะครับเขาสนับสนุนในส่วนของการโจมตีด้วย มีการจัดตั้งหน่วยงานที่ ใช้ในการโจมตีระบบ โดยเฉพาะขึ้นมาด้วย แต่ประเทศเราเนี่ยกลับขาดการสนับสนุนในด้านการโจมตีระบบนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่ ถ้าเกิดมีขึ้นมาเนี่ย ประเทศเราเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งในด้าน Computer Security ขึ้นมาอีก มากพอสมควรนะครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือเรื่องของการแชร์ knowledge ปกติการแชร์ knowledge ในวงการ Computer Security เนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือการ training เนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีการใช้งบประมาณ ไปสมัครคอร์สอะไรต่างๆ อย่างที่ 2 คือเรื่องของ conference ซึ่งก็คืออาจจะมี องค์กร อะไรสักอย่างที่จัด conference ขึ้นมาแล้วก็รวบรวมบุคคลต่างๆ มาให้ความรู้ แล้วเราก็สมัคร join conference เข้าไป เพื่อเข้าไปฟังในส่วนของ conference เนี่ยจะเป็นการแชร์ knowledge ที่ ผมมองว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าคือ เขาจะเป็นการแชร์ knowledge ในเฉพาะทางแล้วก็ ต้องใช้ทุนน้อยกว่านะครับก็คือเราบาง conference เราสามารถจอยฟรีได้ หรือบาง conference เราก็จอยแค่100 200เงี้ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มทีเดียว ทีนี้ถ้าเกิดเราแบ่ง ลักษณะของ conference ผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมแบ่งออกเป็น3อย่างใหญ่ๆ คือ conference ที่เกี่ยวด้าน management ก็คือมองภาพ กว้างๆของ Computer Security แล้วก็เราควรจะจัดการกับระบบของเรายังไง เพื่อให้ระบบของเรามีความปลอดภัย อย่างที่ 2 คือด้าน Technical ก็คือ เราเป็น conference ที่ให้knowledge ด้าน Technical แบบ ลึกๆเลยว่า มันต้องไอ้บิตนั้นบิตนี้การสร้าง packet ยังไง การโจมตีระบบเป็นยังไงทำไมถึงโจมตีได้แล้วเราจะป้องกันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านเทคนิคอย่างที่ 3 คือ ในส่วนของ awareness ซึ่ง awareness ก็จะเหมือนกับเป็นการบอกว่า เดี๋ยวนี้มีภัยประเภทนี้เกิดขึ้นนะครับ ให้ระวังตัวด้วย การที่เราจะระวังตัวเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้าง ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ย ที่ผมเห็นเลยชัดๆ คือเรามี conference เกี่ยวกับด้าน management เยอะมาก แล้วก็มี conference ที่เกี่ยวกับด้าน awareness แต่ผมแทบจะไม่เห็น conference ที่เกี่ยวกับด้าน technical เลย ทีนี้ถ้าเกิดเรามองใน สภาพสังคมปัจจุบันของเราจริงๆเนี่ย คนที่ทำงานด้าน Computer Security เนี่ย เป็นคนที่ต้องการความรู้ทางด้าน Technical ไม่ได้เป็นคนที่ต้องการความรู้ทางด้าน Management หรือว่า Awareness คือ Awareness เนี่ย แน่นอนมันควรจะต้องมีอยู่แล้วเพื่อบอกว่า มันมีภัยอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็มีภัยใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนจะได้ระวังตัว แต่ว่าผมมองว่า conference ทางด้าน awareness เนี่ยผู้เข้าฟังเนี่ยควรจะเป็น คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ทางด้าน computer security แต่ว่าถ้าเกิดเรามองดูจริง ๆ แล้วเนี่ย conference ที่เกี่ยวกับ awareness เนี่ยคนเข้าฟังเป็นคนที่ทำงานด้าน computer security ผมก็มองว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้จะเข้าฟังไปทำไมคุณทำงานด้าน computer security อยู่แล้วทำไมไม่ให้โอกาสคนที่แบบว่าทำงานด้าน IT หรือว่าไอ้ด้าน IT อื่นๆ ด้าน programming อะไรอย่างนี้ได้มีโอกาสระวังตัวเอง นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเหมือนกับว่าผิดกลุ่มเป้าหมายไป อย่างที่ 2 ก็คือ conference ที่เกี่ยวกับ management ซึ่งมีเยอะมากๆ บางที่ก็อาจจะมีแบบว่า มีการขาย product บ้าง ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะครับ เพียงแต่ว่า เวลามีการจัด conference เกี่ยวกับด้าน management ขึ้นมาเนี่ย คนที่เข้าฟังเนี่ยกลับเป็นคนที่ทำ technical เพราะว่าสมมติว่า ระดับ management ระดับ manager ขององค์กรต่างๆเนี่ยเวลาเขารู้ว่ามี conference ขึ้นมาโอเคเขามี budget เขาก็ส่งลูกน้องไปเข้าฟัง conference แต่ว่า conference เป็น conference เกี่ยวกับ management ผมก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันผิดจุดประสงค์หรือเปล่า คุณส่ง technical คนที่ทำ technical เข้าไปฟัง management แล้วเขาจะได้อะไรกลับมา แล้วเขาจะนำความรู้ที่เข้าฟังเนี่ยกลับมาใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่างั้นผมมองว่าสิ่งที่ประเทศไทยยังขาดอยู่คือ conference ที่เกี่ยวทางด้านเทคนิคที่เราควรจะสนับสนุน เพราะว่าคนที่ทำทางด้านเทคนิคเนี่ยมีจำนวนเยอะกว่าคนที่ทำทางด้าน management อยู่แล้ว แน่นอนผมมั่นใจว่าทุกคนเห็นด้วยกับผมในจุดนี้ แต่ว่าเราในประเทศเราเนี่ยกลับไม่มี conference ที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคเลย เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันน่าจะเป็นการดีนะ ถ้าเกิดมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่สนับสนุน แล้วก็พยายามจัด conference ที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคขึ้นมา ซึ่งส่วนตัวเองแล้วเนี่ยทาง CITEC เราก็มีการพยายามบิวในจุดนี้ขึ้นมาอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับการตอบรับในวงกว้างเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ผมอยากเห็นที่มันมากกว่าแค่ทาง CITEC ทำคืออยากเห็นองค์กรอื่นร่วมมือกันทำในจุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ knowledge ทางด้าน computer security ในเมืองไทยเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างที่เห็นกันคือผมเห็นเยอะมากครับ พวก conference ที่เกี่ยวกับด้าน management คือเข้าไปฟังทำยังไงถึงจะสามารถป้องกันระบบนั้นได้ป้องกัน cloud security ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคนที่ทำเทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการ knowledge ในจุดนี้มากมายนัก แต่ว่าเขาอาจจะต้องการใน knowledge ในส่วนของเทคนิคมากกว่า ซึ่งผมมองว่าสมาคมของไทย Cyber Defense Task Force เนี่ยน่าจะสามารถเข้ามาช่วยในแก้ปัญหาต่างๆ ที่ผมพูดไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเห็นหลาย ๆ องค์กรที่เข้ามาจอยกันเข้ามาพยายาม build ให้ knowledge ทางด้าน Computer Security ในประเทศไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ หลาย ๆ องค์กรก็อาจจะมีหลาย ๆ องค์กรที่มีความเห็นคล้ายคลึงกับผมเนี่ยก็น่าจะเข้ามาร่วมกันพัฒนาได้นะครับ ในทาง CITEC เองเนี่ยเขาจะตั้งไทย Cyber Defense Task Force ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถสนับสนุนในส่วนของ knowledge ได้ แต่ว่าเราก็ยังขาดในหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lab หรือว่า ในเรื่องของ knowledge ในส่วนที่ทาง CITEC อาจจะไม่มี อันนี้ถ้าเกิดมีองค์กรไหนที่ สนใจแล้วมองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับ ประเทศ หรือว่าเป็นประโยชน์กับตัวองค์กรเองก็ ผมมองว่า โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาจอยกัน แล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณคุณวิศวัตมากนะครับ ที่ให้แง่คิดที่น่าสนใจทีเดียวท่านต่อไปเนี่ยก็คือคุณพิชยพงศ์นะครับ ที่จะมาให้ รายละเอียดนะครับว่าทีนี้เนี่ย ในเบื้องต้นกิจกรรมที่จะทำของ CITEC ของในฐานะที่จะสนับสนุนไทย Cyber Task Force เนี่ยจะทำอะไรนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักผมนะครับ แต่ว่าผมอยู่ใน ถ้าเล่น Facebook ของ CITEC อยู่จะเห็นผมชื่อ พิชยพงษ์ตันติกุลนะครับ ใช้ชื่อเต็มเลยอยู่ใน Facebook แล้วก็ ผมอยู่กับ CITEC มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมเป็นหนึ่งในพิธีกรที่ เป็นพิธีกรในรายการ CITEC Live ด้วย 1-7 ส่วนตัวผมเนี่ย เริ่มมาจากว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ทางสายที่เป็น คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์มาตลอด ฉะนั้นผมจะพูดทางด้าน security ที่เกี่ยวกับทางซอฟต์แวร์ดีกว่า ขอเริ่ม ด้วยประโยคประโยคนึงแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินหรือเปล่าว่า มันเป็นประโยคที่พูดว่า sword is not a killer but it is tool in a killer hand คือหมายความว่าถ้า มีดดาบเนี่ยครับมันไม่ใช่ คนฆ่าคน มันไม่ใช่สิ่งที่เป็น ฆ่าคน มันเป็นแค่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ในมือของคนที่ฆาตกรใช่ ฉะนั้นมีดดาบเนี่ยก็เหมือนกับความรู้โดยเฉพาะความรู้ทางด้าน security ที่เราว่ามันเป็นความรู้ที่อันตราย แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาความรู้ที่อันตรายเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิด มันก็คือสิ่งที่ เป็นอันตรายต่อคนอื่น เพราะว่าฆาตกรอาจจะไปใช้ในการฆ่าคนได้ แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ถูก มันก็คืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราเอาไว้ปกป้องตัวเอง หรือว่าปกป้องประเทศชาติได้ ฉะนั้นสิ่งนี้ มันสามารถเอาไปใช้ในทางที่ถูกได้ ถ้าเกิดเรามีผู้ที่ชี้นำไปในทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นสมาคมนี้ สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ เราสามารถทำให้สมาคมนี้เป็นผู้นำที่ดีในการ ที่จะ นำทางเยาวชน หรือผู้ที่ใช้ความรู้ทางด้าน security เนี่ยให้ไปในทางที่ถูกต้องเพื่อที่ เราจะได้ไปใช้ในทางทั้ง white hat เป็นทางด้านที่ดีของต่อไปได้นะครับ หรือว่าปกป้องประเทศชาติได้นั่นก็ด้วยส่วนหนึ่ง ผมว่าผมจะพูดเรื่องซอฟต์แวร์ ก็ มาเข้าเรื่องซอฟต์แวร์แล้วกัน คือ เราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ทุกๆคนถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง คอมพิวเตอร์เนี่ยหลายๆคนจะพูดเรื่องโปรแกรมซอฟต์แวร์ไม่ก็ network ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นแต่ทางด้านที่เป็นการ implement ระบบการสร้างโปรแกรมการเขียนโปรแกรม ไม่มีส่วนน้อยมากเลยที่พูดถึงเรื่อง test โปรแกรม ซึ่งส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ จะใช้ในการ ตรวจสอบว่าระบบนี้มันถูกต้องไหมมันเป็นอันตราย ต่อระบบหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเรามุ่งแต่ทางด้านสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาโดยไม่มีใครตรวจสอบอะไรเลย ดังนั้นถ้าเกิดมีคนหวังร้ายขึ้นมา ระบบนั้นก็สามารถจะพังได้ และนี่ก็คือส่วนที่เป็น Computer Security มีบทบาททางด้านนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเรารู้จักแต่สร้างสร้างสร้างอย่างเดียวมัน ไม่ work ทางที่คนไทยเนี่ยมีศักยภาพนะครับ มีหลังจากที่ผมไปลองสัมผัสมาดูจากต่างประเทศ รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยมีศักยภาพไม่แพ้กับชาติอื่นๆเลย อาจจะดูจากตัวอย่างที่ว่าเรามีการได้รับเหรียญทองไอคอมพิวเตอร์โอลิมปิก มีการได้รับเหรียญทองทางด้านแข่งขันคณิตศาสตร์ฟิสิกส์โอลิมปิกต่างๆ มากมาย แต่ว่า ทำไมด้านคอมพิวเตอร์ประเทศไทยไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งบ้าง ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการส่งเสริมของประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยส่งเสริมอะไรเท่าไหร่หรือเปล่า หรือว่าขาดผู้ที่จะ เชี่ยวชาญทางด้านนี้เพื่อจะนำทางไปในทางที่ถูก นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ควรจะให้การสนับสนุนนะครับ ผมมาพูดเรื่องนี้ต่อเลยกันเอาเรื่องฐานะไทย Cyber Task Force เนี่ยสิ่งที่ผมอาจจะเห็นอีกอย่างก็คือ นอกจากจะเป็นการให้ความรู้และชี้ทางที่ถูกต้องกับ ผู้ที่เยาวชนผู้ที่สนใจทางด้าน Computer Security แล้ว ผมอยากให้เห็น ว่ามันเป็นการ มีสถานที่ที่ หลาย ๆ คนสามารถใช้ในการฝึกหัดในการ ใช้ความสามารถในด้าน Security ได้ ทั้งนี้ผมก็เลย คิดโครงการมาชื่อ Hacking Lab นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนากับทาง CITEC อยู่ แต่ว่ารับสมาชิกทุกคนใครที่สนใจมา เพื่อพัฒนาในเป็นพื้นที่ที่สำหรับ เราสามารถในการใช้ในการฝึกหัด ได้โดยไม่ต้องไปกระทบกับระบบของคนอื่น ไม่ต้องไปทำผิดกฎหมาย ตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนาของทางเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เว็บแอปพลิเคชันอยู่ แต่ว่า เราจะรับสมาชิกเพิ่ม แล้วก็เราจะทำให้มันครอบคลุมเป็นระบบที่สมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ เอามารวมกับทางนี้ทาง Thai Cyber Task Force นะครับ หมดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับก็ขอบคุณคุณพิชยพงศ์นะครับ นี่จริงๆเป็น leader ของ Hacking Lab นะครับ เป็น lab ที่ทางเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้เยาวชนได้ลองฝึกฝีมือ ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงสุดท้ายที่จะขอความคิดเห็นจาก ผู้เข้าร่วมงานครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ขาดไม่ได้ ก็ขอเชิญคุณเคนนี่นะครับจากทางบริษัท eSecurity นะครับ มาให้วิสัยทัศน์เกี่ยวกับ การก่อตั้ง กลุ่มสมาคมนี้เกิดขึ้นแล้วก็มุมมองด้าน Security ของประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ I speak English, okay? Because I don't speak Thai that well. Actually, I came here as a very surprise. I wasn't prepared for this because I just knew about this yesterday. But my friend knew about the Cyber Task Force 2 weeks ago, but they didn't tell me. So the thing is, the way I look at Thai Cyber Task Force, I think there's going to be some overlap with ThaiCERT, Computer Emergency Response Team. But from the way I see it, a lot of people told me that ThaiCERT is basically dead. Is it true? They say they saw no activity from ThaiCERT at all. So initially when I came here, to be honest with you, Pong, I was a bit confused about Thai Cyber Task Force. Like, what is your vision? What is your direction? But then the way I look at it, I think for Thai Cyber Task Force to grow, I think the difference between you guys and ThaiCERT is that ThaiCERT, they got the backing from the government, but they do nothing. And CITEC, you got a group of very interested individuals, but you got no backing from the government. You see the difference? So ThaiCERT, basically, I think when I came to Thailand 3 years ago until now, I saw nothing from them. I saw no information from them. This is just my honest opinion. And then I saw CITEC, a community with a lot of members, but you guys got no real people to support you guys. And this is the reason why we, as a company, security company, we want to support a community. And we don't see a lot of companies, security company, they support CITEC because they're afraid of competition or what, I have no idea. But I believe that in order for the community to grow, you need to be able to support. So again, how do we support CITEC? The way we see it, I think the way we see about security is different from other company. It's not about making money. The community has to grow, then we make money. I mean, it's simple as that. So how can the community grow? We have to share the knowledge. So this is the way we see it. So for Thai Cyber Task Force, I talked to Wuttipong. I really suggested him for this thing, in order for you guys to be able to achieve something, you need to be able to improve the skill.
You need to be able to improve the skill not to attack other people. A lot of people, they may make a mistake, is that when you become the warrior, you can attack other people, but this is not in a movie. No matter where you are, or what position do you have, or even the government backing support, you cannot attack other people. So I think what Nick is studying in Australia, digital forensic, I think it's in line with the cyber task force, as if you need to focus on defending, not to attack other people. But how do you defend? I think the way that you can defend your country or your network is to understand the attack techniques. Simple as that. You don't learn from CISSP, and you don't learn from certified ethical hacker. I mean, simple as that. You go to a training course, your knowledge is going to be this much, 500 pages of knowledge. But if you do hands-on practical experience, your knowledge is a lot more different, and that's why you need to have a hacking lab. It's simple as that. Without hacking, you don't sit down, you don't hack people, you don't call yourself a hacker, and you don't call yourself a security professional. You attend 5 days course, you get a certificate, certified ethical hacker. You learn nothing. So for us, I believe that in order to improve the skill of the people who is in the cyber task force, you need to hack. Not to attack people again, you need to understand the technique to defend. So I think if you heard the news about Sony got hacked, Anonymous or LulzSec, basically for us, they are just a bunch of script kiddies. Really, they are not super hackers. They are good at publicity. All the things they use, SQL injection, come on, it's 10 years ago. Right? Local file inclusion is like, I think 12 years ago. So all of these techniques are not new. But the thing is that because Thailand, they are not aware of it. A lot of my customers, they are not aware of it. So the way they look at these hacking groups, they think they are super hackers, god of hackers. No, they are not. But because the things that you are not aware of how they did it, without hacking, you will not understand how to defend. Simple as that. So for us, the way we look at it, if you understand all the attack techniques, basically, there's a thing that I would say to my customer, how is your security? The way to evaluate it is to remove your firewall. When you remove your firewall,